สำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนเนี่ยจบแล้ว ทีนี้ก็มีหลายท่านนะฮะที่สอบถามมาว่าวิธีการเปิดเพจหรือว่าการโฆษณาเบื้องต้นน่ะทำยังไง ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าการมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการเปิดแฟนเพจหรือเกี่ยวกับโฆษณา Facebook เบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่นำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาแล้วนะครับ ส่วนชื่อที่เป็น keyword นะฮะชื่อที่เป็น keyword ก็จะเป็นอะไรที่ยาวๆหน่อย อย่างเช่น งาดำจากพม่าช่วยทำให้ผมเงา ช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือเขาจะเป็นชื่อเพจยาวๆไปเลยเนี่ยครับอย่างเพจนี้เขาชื่อว่า Colon Cup นะฮะก็เป็นเพจเกี่ยวกับการขายสินค้านะครับสินค้าของสุภาพสตรี ซึ่งเขาก็เอาเนี่ยเป็นชื่อร้านเขามาตั้งเป็นชื่อเพจคือในลักษณะอย่างนี้นะครับคือการตั้งชื่อร้านมาเป็นชื่อเพจเนี่ยมันจะมีความหลากหลายของสินค้าภายใน คืออันเนี้ยถ้าจะสังเกตดูแล้วเนี่ยคนที่เอาชื่อร้านหรือธุรกิจตัวเองมาตั้งเป็นชื่อเพจเนี่ยจะสามารถที่จะเติบโตได้ ก็คือว่าชื่อร้านนี้อาจจะขายสินค้าสุภาพสตรี อาจจะขายเกี่ยวกับรองเท้าเสื้อผ้าหมวกหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะซึ่งจะไม่เจาะจงว่าตัวเองเนี่ยขายรองเท้ายี่ห้ออะไร เครื่องประดับยี่ห้ออะไร หรือกระเป๋ายี่ห้ออะไรนะเขาจะไม่ระบุเลย นอกจากว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์นั้นๆ ตรงนี้ครับเนี่ยวิธีการชำระเงิน อันนี้ผมสรุปให้ฟังนะ และเขาเองเนี่ยมี เพจ1เพจชื่อ First Connect ที่เพิ่งแอดไปเมื่อสักครู่เนี่ย ซึ่งเขาเป็นเจ้าของ และ นะครับเขาจะใช้ บัญชีโฆษณาในการ โปรโมท เพจนี้ โอเคนะฮะ จะใช้บัญชีโฆษณาเนี่ยในการโปรโมทเพจนี้ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างบัญชีโฆษณา ซึ่งเราสามารถสร้างได้เลยครับ ก็คลิกไปที่บัญชีโฆษณาครับ แล้วก็กดเพิ่มครับ สร้างบัญชีโฆษณาใหม่ ท่านี้ครับ มันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้ละนะฮะติดอยู่ตรงนี้ละตลอดไป โอเค ทีนี้ใช้งานยังไงครับ ง่ายนิดเดียวครับ ก็คือคลิก ที่ตรง plugin เนี่ยครับ แล้วก็ translate this page นะฮะ มันก็จะทำการ แปลนะครับ อันนี้มันเลือกไว้เป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถที่จะเปลี่ยน เป็นภาษาไทยได้ นี่ครับภาษาไทย นี่มาแล้วครับ ทีนี้ก็แปลให้เราละ ใน chapter นี้นะครับก็คือเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่ควรระวังจากประสบการณ์แล้วก็แนวทางแก้ไขนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีตำราไหนสอนนะครับว่าควรจะระวังในการนำเข้าสินค้าจากจีนแล้วก็มีปัญหาเรื่องไหนกันบ้าง ผมเลยรวบรวมจากสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยว่าสิ่งไหนที่ผมเจอบ่อยๆ แล้วผมแก้ปัญหายังไง เพื่อที่หลายท่านเองเนี่ยเจอปัญหาบ้างจะได้รู้ว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ซึ่งผู้ขายออนไลน์ทุกคนหรือว่าคนที่นำเข้าของจากจีนเนี่ยก็เจอเหมือนกัน ทีนี้มาดูการแก้ปัญหาในกรณีต่างๆนะครับหนึ่งเลยก็คือการตีลังไม้ การตีลังไม้เนี่ยก็คือกรณีสินค้าที่มันแตกหักง่ายครับ แล้วก็มีกล่องที่สวยงามอ่ะหมายถึงกล่องมันต้องแบบ มาแบบเนียนๆใช่ไหมครับ เพื่อที่จะได้ส่งกล่องเนี่ยไปให้กับลูกค้าเราอีกทีไอ้กรณีนี้นะครับต้องตีลังไม้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยทางขนส่งเองเนี่ยก็จะไม่ได้ทะนุถนอมอะไรครับ ก็โยนของบ้างของตกพื้นบ้าง ก็ทำให้กล่องเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบหรือบูดบูดเบี้ยวๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่แตกง่าย หรือว่าสินค้าที่มีบรรจุภัณฑ์หรือแพ็กเกจอะไรที่ต้องรักษาเนี่ยเราควรจะตีลังไม้ครับ ต่อไปครับก็เป็น วิธีการค้นหาสินค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยใช้ index 1688.com analysis นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยทีเดียวนะครับสำหรับการที่จะค้นหาสินค้าที่มีความนิยมในช่วงเวลา 7 วัน 30 วัน แต่นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันคือในประเทศจีนเท่านั้นนะฮะในประเทศจีนเท่านั้น คือเราสามารถดูได้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับว่าบางทีเราแบบ นึกไม่ออกอะ่ะแล้วก็มาเปิด index 1688.com ดู ซึ่งลิงก์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะวางไว้ให้ในเนื้อหาแล้วกันนะครับ